สวัสดีค่ะแอดมินสรุปไปแล้วนะทุกคนเมื่อกี้แล้วก็กดผิดนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินนะคะก็จะพามา สรุปแนวทางนะคะเม็ดเดียวนะคะ แนวทางเม็ดเดียวของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะแนวทางเข้านะคะเฉพาะกิจนะคะสามสามหลุดหนึ่งเก้าหลุดเจ็ดแปดหลุดเก้าสี่มานะคะนี่นะคะ เจ็ดแปดก็หลุดนะคะแปดหนึ่งก็หลุดห้าเจ็ดก็หลุดสี่ศูนย์ก็มานะคะเพราะรูดสี่นะคะใครรูดเจ็ดนะคะรูดเจ็ดนี่เข้าสามนอยเลยนะคะพิเศษปกติ V เลยนะคะรูดเจ็ดนะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะแนวทางของวันนี้ก็เลยเดี๋ยวสรุปอีกมัดรวมนะคะลืม เมื่อกี้นะคะสรุปไปแล้วแต่กดผิดนะคะโทรศัพท์ก็ได้พี่น้อง สี่ศูนย์เนาะจะไม่อันนี้จะเร็วๆนะคะเก้าสี่ก็มาตัวแปลงล่างตัวนี้นะคะ สี่ศูนย์ก็เข้านะคะตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวสายวิ่งนะคะก็จะมีเจ็ด ศูนย์ สอง สาม เก้า สี่นะคะเม็ดเดียวนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ หนึ่งนะคะก็จะมี หนึ่งศูนย์ ก็จะเอาห้านะทุกคน ดูที่เราลืมแล้วนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็จะเป็นหนึ่งเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้าหนึ่งเก้านะคะจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะแอดมินจะพามาตัวเจาะนะคะ แอดมินก็ง่วงนอนแล้วนะทุกคน <laughs> โอ้ยเนาะ สายวิ่งนะคะก็จะมีสี่ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ดนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่เจ็ดกับห้านะคะเด่นเจ็ดกับเด่นห้านะคะ เด่นเจ็ดนะคะก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ดสี่ เด่นห้านะคะก็จะมี ห้าสาม ห้าหก ห้าแปดนะคะ อย่าลืมตามนะคะห้าเก้าเนาะอันนี้เจ็ดห้านะคะเจ็ดจับคู่ได้นะคะเจ็ดห้า สำหรับชุดกันนะคะชุดกันก็จะเป็น สองสาม หกสอง แล้วก็จะเป็น เจ็ดเก้านะคะ สองเก้า เจ็ดหก กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลก็ไม่ค่อยมีนะแต่ก็เอาไปเผื่อนะคะมีสี่สี่ เจ็ดเจ็ดนะคะเบิ้ลเห็นแค่นี้นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นเจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ ห้าสาม เจ็ดเก้านะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า